เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เช้านี้ครับเรามากันที่ความคืบหน้าการบาดเจ็บของแอนโทนีในเกมกับเชลซีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยในข่าวรอบค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้รายงานไปว่าสื่ออังกฤษอย่าง The Independent นะที่ออกมาระบุว่าแอนโทนีเจ็บหนักและต้องพักยาวถึง สอง เดือน ซึ่งกับรายงานดังกล่าวนะครับทางสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง บี บี ซี ก็ได้ออกมาระบุเพิ่มเติมว่าอาการบาดเจ็บของแอนโทนีเป็นอาการเดียวกับปัญหาข้อเท้าที่ทำให้เขานะครับต้องพลาดลงสนามไปเกือบ สอง เดือนในช่วงท้ายซีซั่นก่อนกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งกับอาการบาดเจ็บดังกล่าวนะครับเกือบจะทำให้แอนโทนีนะอดย้ายมายังกองทัพปีศาจแดงแล้วด้วยและกับอาการบาดเจ็บของแอนโทนีครั้งนี้นะครับก็แน่นอนว่าเจ้าตัวน่ะจะพลาดลงสนามในเกมกับฟูลแลมซึ่งเป็นเกมลีกนัดสุดท้ายและก็เกมนัดชิง เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับเอริค เทนฮากก็ยังมีตัวเลือกชั้นดีอย่างเจดอนซันโชและก็อเลฮันโดกาไนโชที่พร้อมจะออกสตาร์ทช่วยทีมอย่างแน่นอนครับกับอีกสองเกมที่เหลือต่อจากนี้มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของสื่อท้องถิ่น Manchester Evening News โดยจากรายงานของสื่อท้องถิ่นนะครับที่ออกมาเผยว่าตอนนี้ทางกองทัพปีศาจแดงนะกำลังพิจารณาตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเพิ่มอีกห้ารายครับหลังจากที่ดานิเอลเลวีประธานสโมสรของสเปอร์นะมีแนวโน้มสูงเลยครับว่าจะรั้งแฮร์รี่เคนกองหน้าคนสำคัญอยู่กับทีมต่อไปโดยจากห้ารายดังกล่าวนะครับก็ประกอบไปด้วยวิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งจากนาโปลีราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มร้อนของอาตาลันตารันดาโคโลมัวนี่จากแฟรงก์เฟิร์ตกอนซาโลรามอสของเบนฟิก้าและก็โมฮัมเหม็ดกูดุสจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับอย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานนะก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่าเอริค เทนฮากจะพยายามดึงตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมให้ได้แต่ทว่าก็ต้องรอดูท่าทีของนักเตะนะครับว่าอยากจะย้ายออกจากสเปอร์หรือเปล่าด้วยรายงานต่อมายังอยู่กับเรื่องของกองหน้านะครับมากันที่รายงานของอิลมาติโนสื่อดังของอิตาลีกันบ้างครับกับเรื่องของวิตอร์ซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งจากนาโปลีโดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าตอนนี้นาโปลียังคงแสดงความชัดเจนนะครับว่าต้องการค่าตัวของวิตอร์ซิมเฮนในหลักหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรเท่านั้นครับหากว่าแมนยูไนเต็ดต้องการดึงตัวกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ไปร่วมทีมโดยนอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับตามรายงานนะก็ยังมีการเผยว่ามีเชลซีและก็บาเยิร์นอีกสองสโมสรนะครับที่ก็ให้ความสนใจนักเตะทว่าก็ติดปัญหาเรื่องค่าตัวเช่นเดียวกันครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่กับรายงานของสื่อฝั่งอิตาลีแต่มากันที่สื่อใหญ่อย่างกาเซตาเดโลสปอร์ตกันบ้างด้วยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเริ่มมีการติดต่อไปหาตัวแทนของอาเดรียนราบิโอหรือว่าเวโรนิกคุณแม่ของราบิโอนั่นแหละครับถึงโอกาสดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งจากรายงานเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ทัพเสือใต้บาเยิร์นก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรอีกแล้วครับที่ให้ความสนใจนักเตะและพร้อมดึงตัวไปร่วมทีมเช่นกันส่วนต้นสังกัดปัจจุบันอย่างยูเวนตุสนะครับก็กำลังเร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอาเดรียนราบิโออยู่ด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ได้ออกมาระบุว่าการเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่คือการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของสโมสรและผลงานของคาเซมิโร่ก็เป็นอะไรที่เกินคาดมากครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Manchester Evening News ว่า เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดอย่างมาก นี่คือการเซ็นสัญญาที่สำคัญมากๆของเราด้วย เขาปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยมมากและลงตัวสุดๆ เขาพลาดการลงสนามไปหลายนัดในซีซั่นนี้ และพวกเราก็สังเกตเห็นได้ชัดในส่วนนั้นด้วย เกมของเราแตกต่างออกไปอย่างมากเมื่อมีเขาอยู่ตรงนั้น คุณจะเห็นถึงความสำคัญทุกๆอย่างที่อยู่ในตัวเขาที่มีต่อเราเลยล่ะ เขาทำประตูสุดสำคัญให้กับเราได้ถึง สอง เกมติดต่อกัน ทั้งเกมกับบอร์นมัธแล้วก็เกมนี้กับเชลซี และก็แน่นอนว่าประตูแรกของเกมน่ะเป็นประตูที่สุดแสนสำคัญเสมอ เขากำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่อยู่นะ และพวกเราก็มีความสุขมากๆ ที่มีเขาอยู่ในทีม มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับ กับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสกันบ้าง โดยบรูโน่นะครับได้ออกมาระบุว่าในซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดบรรลุเป้าหมายไปแล้วด้วยการคว้าท็อปโฟร์และก็จองตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าได้สำเร็จ นอกจากนี้นะครับเขาก็เชื่อว่าบรรดาแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็มีความสุขไม่น้อยเลยล่ะ ที่สุดท้ายลิเวอร์พูลหลุดท็อปโฟร์และต้องไปเล่นรายการยูโรป้าลีกแทน โดยบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่า เรารู้ว่ามันมีความหมายอย่างมากแค่ไหนกับเรานะ มันคือการที่เราเนี่ยทำสำเร็จได้ตามเป้าหมายแล้ว และเราก็มีความสุขมากๆที่เราสามารถทำมันได้ และเราก็รู้อีกว่าบรรดาแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็น่าจะมีความสุขเช่นกัน ที่เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ตรงนี้กับตำแหน่งท็อปโฟร์แต่สำหรับเราแล้วนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย มันเป็นเรื่องของการทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพวกเขาเท่านั้นแหละ เพราะเรานะต้องสนใจที่ตัวเราเอง เราโฟกัสไปที่เกมของเราเท่านั้น เราอยากทำให้ได้ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้ ซึ่งตอนนี้เป้าหมายนั้นเราก็ทำสำเร็จแล้ว และตอนนี้ก็เหลืออีกแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะ ก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ก่อนที่เราจะไปโฟกัสในเกมนั้น เราก็ต้องมองไปยังเกมข้างหน้าของเราก่อนในแมตช์กับฟูลแลม ซึ่งก็มีความสำคัญไม่ต่างกัน มากันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ กับทัศนะของเจมี่เรดแนปกูรูจากทาง Sky Sports โดยเรดแนปนะครับได้ออกมาระบุว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แฮร์รี่เคนต้องย้ายออกจากสเปอร์เพื่อหาความท้าทายใหม่ และจะได้มีโอกาสไปไล่ล่าแชมป์กับสโมสรอื่นสักทีครับ เพราะว่าในตอนนี้สภาพของสเปอร์เนี่ยย่ำแย่เหลือเกิน และคงไม่ตอบโจทย์แฮร์รี่เคนในเรื่องของความสำเร็จได้อย่างแน่นอน โดยเจมี่เรดแนปนะครับได้ทัศนะเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง Sky Sports ว่ากับความวุ่นวายของสเปอร์ในตอนนี้นี่คือความจริงเลยนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าสเปอร์กำลังเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงอย่างมากภายในสโมสร ถ้าเกิดคุณเป็นแฮร์รี่เคนแล้วเหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีแล้วแล้วก็นี่ก็ถือเป็นเวลาเหมาะสมแล้วล่ะกับการย้ายทีม เขาต้องผลักดันให้เกิดเรื่องนั้นได้แล้วในตอนนี้ การย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะ work นะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการกองหน้าสักคนเข้ามาร่วมทีม ส่วนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็พลาดโอกาสไปแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตอนนี้ผมก็คิดว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เขาต้องพยายามผลักดันให้ตัวเองนะได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลังจากที่เขาเหลือสัญญากับสเปอร์อีกแค่หนึ่งปีเท่านั้น ตอนนี้ที่สเปอร์น่ะเป็นเหมือนสถานที่สำหรับการทดลองทางสังคม ว่าคุณจะทำให้แฟนบอลของทีมตัวเองทนไปได้อีกนานแค่ไหน ก่อนที่บรรดาแฟนบอลน่ะจะสติแตกอย่างสมบูรณ์แบบ และก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะที่สเปอร์น่ะจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ทีมน่ะมีผลงานที่ดีขึ้นให้ได้ แต่แน่นอนว่าไม่มีใครอยากจะเสียนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนออกจากทีมหรอกนะ นี่คือคนสำคัญของสเปอร์อย่างมาก เขาเป็นนักเตะชั้นยอด แต่เขาก็สมควรจะได้รับอะไรบางอย่างที่ดีกว่านี้เหมือนกัน อย่างเช่นการคว้าแชมป์นี่แหละ ซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนบอลน่ะอยากจะเห็นแฮร์รี่เคนคว้าแชมป์ให้ได้สักรายการ กับที่ไหนก็ได้สักแห่ง เรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะครับกับทัศนะของนางดีนแอชตันอดีตกองหน้าตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเขาได้ออกมาชมแบ็กซ้ายตัวเก่งของเราอย่างลุคชอนะครับว่าณตอนนี้นะมีออร่าแบบเดียวกับไคลวอลเกอร์แบ็กขวาตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยล่ะ หลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้ และก็มีส่วนสำคัญในการพาแมนยูไนเต็ดจบท็อปโฟร์นอกจากนี้ก็ฟาดแชมป์ไปแล้วหนึ่งรายการ แถมยังมีลุ้นอีกหนึ่งรายการอย่าง เอฟ เอ คัพด้วยครับ โดยดินแอชตันนะครับได้ทัศนะถึงลุคชอผ่านทาง Talk Sport ว่าสำหรับผมแล้วมองว่าลุคชอมีซีซั่นที่ดีมากจริงๆ เขาเริ่มจะมีออร่าแบบเดียวกับไคลวอลเกอร์แบ็คขวาของแมนซิตี้แล้ว เขาเป็นนักเตะที่ว่องไวจนน่าเหลือเชื่อเลยนะ เขาวิ่งไปทั่วสนามอย่างรวดเร็วอย่างมาก คู่ต่อสู้ทางฝั่งขวาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากเลยล่ะ เมื่อต้องดวลตัวต่อตัวกับเขา นี่มันคือฝันร้ายชัดๆ เขามีส่วนสำคัญอย่างมากนะในระบบการเล่นของเอริค เทนฮาก เขาเป็นแบ็กซ้ายคนสำคัญ เขาพาทีมคว้าแชมป์ ตอนนี้แมนยูไนเต็ดน่ะขาดลุคชอไม่ได้จริงๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม